ไปหาขานะคะ ค่อยๆพับตัวลงไป
สาววอลเลย์บอลทีมชาติไทย
ข้อกับหัวไหล่นะคะก้นไม่ลง
มีโปรแกรมแข่ง นัดที่สาม สนามฮ่องกงวันนี้ พบกับโปแลนด์ สี่ โมงเย็นวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน เช้านี้ ทีมไทยยืดร่างกายหน้าห้องด้วยโยคะ นำโดยนักกายภาพประจำทีมทิพย์รัตน์ แก้วใส ใช้เวลา สามสิบ นาทีก่อนมื้อเช้า สำหรับเกมพบโปแลนด์ โค้ชยะ ณัฐพล ศรีสมุทรนาค ปรับ สิบสี่ ผู้เล่นอีกครั้ง เซตเตอร์ สอง คน เป็นชมพู่พรพันธ์ เกิดปราชญ์ และณัฐนิชาใจแสน โดยดึงออมสิน ศศิภาพร จันทรวิสูตรเข้ามาแทน เข้ามาแทนเนยกนกพร แสงทองและให้ตาล ทิชากร บุญยเลิศ แทนไก่วิมลรัตน์ ธนพันธ์ น่าจะเป็นการปรับผู้เล่นที่หวังให้ทีมไทยสู้กับโปแลนด์ ในสนุกและสูสีที่สุด โดยสถิติไทยกับโปแลนด์ใน หก ครั้งล่าสุด ไทยชนะเพียงครั้งเดียว แต่เป็นการชนะโปแลนด์ในบ้าน รายการคัดโอลิมปิกปีที่แล้ว เกมนั้นไทยชนะ สามต่อสอง เซต ทั้งๆที่ถูกขึ้นนำก่อนใน สอง เซตแรก หากโปรดคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กีฬาไทยแลนด์กันด้วยนะครับ
พี่แม่ขอบคุณค่ะ